สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Nondiy ครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูกล่องที่ เอ่อไว้ใช้สำหรับเตาน้ำมันเก่า หรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ พกไป ที่ ไหนก็ได้ที่ไม่มีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ใช้นะครับ จากคลิปที่แล้วก็เราทำเตาน้ำมันนะครับ โดยใช้ ไอตัวพัดลมนะครับ เป็นเอ่อเป่านะครับ แล้วเราก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์เสียบ จากนี้เราจะไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ครับ เราจะใช้ตัวนี้พกไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็ไปเสียบให้กับเตานะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกแบตเตอรี่นะครับ ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิด กล่องนะครับ อันนี้ไฟโชว์สถานะ ตัวนี้เป็น volume นะครับ volume นะครับ เปิดปิดนะครับ ให้พัดลม ตรงนี้ต่อเป็น load เอ่อ output สองตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น input ชาร์จเข้านะครับ แล้วก็มาดูสถานะแบบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจรข้างในกันนะครับ นี่นะครับ วงจรก็มีสองตัวนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ มีแบตเตอรี่ แล้วก็มีต่ำตัดสูงก็ตัดนะครับ แล้วก็วงจรควบคุมการชาร์จของแบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูการทำงานมันนะครับ ก็การทำงานมันก็ไม่มีอะไรครับ ผมต่อ เอาพุทขนานกันนะครับ เมื่อเปิด ครับ นี่ อันนี้ก็รีนะครับ เวลารีไฟนะครับ เราก็รีตาม volume นะครับ ไฟในเตาเราจะได้ขึ้นตามนี้ครับ ฟังเสียงนะครับ
เดี๋ยวให้พรุ่งนี้เสร็จ เอาหน้าเรา
นี่ดูครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ลองไปทำตามนะครับ ได้นะครับ diy ครับ เอ่อพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หมายถึงว่าตัวส่งตัวไข่ตัวเรื่องไข่คือพูดง่ายๆว่าทำยาวใช่ไหมเราทำแค่ หนึ่งตัว ใช่ไหม แค่เอาแนวนี้